นี่มาเบิ่งกระบะน้อยดำ อ่าแน่นอนแน่นอน โอ้ สุดยอด คนไทยนี่เฮ็ดได้เบิดทุกอย่างนี่ตัวนี้ โอ้ของแท้ของแท้เบิดหลายปานใดครับนี่ ฮะ โอ้เขาท่าแท้ นี่ปุ่มปุ่ม อันนี้ปุ่มยกขึ้นกับ ดัมบ่กับลงบ่ เออ เนียนกริบ โอ้ บ่ต้องกวดยากเลย ยกดำได้เลยบ่ต้องกวดโอ้สุดยอดอีหลี